เอามือวางไว้อย่างนี้ไม่ควรจะเอื้อมไปหยิบอะไรเพราะมันจะทำให้ใช่เด็กหล่นได้เตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเสื้อผ้าเตรียมเอาไว้เลยก่อนที่จะอาบน้ำเตรียมเสื้อผ้าที่จะใส่อยู่ที่บ้านอยู่ที่โรงพยาบาลก็จะเป็นผ้าห่อตัวผ้านุ่งแล้วก็เสื้อที่บ้านเราก็เป็นเสื้อกางเกงผ้าอ้อมห่อตัวเนาะอุปกรณ์อีกอย่างนึงก็คือกะละมังนะคะกับผ้าเช็ดตัวเราแนะนำให้ใช้ผ้าเช็ดตัวผืนนี้อาบน้ำให้ลูกเราไม่แนะนำให้ใช้ฟองน้ำนะคะเพราะว่าฟองน้ำถ้าเราไปซักไปตากแล้วมันไม่แห้งข้างในจะเป็นเชื้อรานะคะแต่อย่างเงี้ยแห้งไม่แห้งเราดูออกขึ้นราเราเห็นใช่ไหมคะจะเปลี่ยนใหม่ได้เนาะกะละมังอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเด็กแรกเกิดใช่ไหมคะอยู่ไม่เกิน1อาทิตย์หรือไม่เกิน10วันเป็นส่วนใหญ่นะคะ
อืม อืม
จะใช้ใบแค่นี้แต่ถ้าไปอยู่ที่บ้านแม่ซื้อใบใหญ่ๆดีๆไปเลยโตขึ้นก็นั่งอาบน้ำได้เนาะเดี๋ยวเนี่ยถ้าเกิน4กิโลก็ล้นและใช้ไม่ได้แล้วค่ะแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้อย่างนึงก็คือแอลกอฮอล์ใช้อยู่นี่ใช้เป็นไม้พันสำลีนะคะแต่ที่ได้ไปที่บ้านจะเป็นแอลกอฮอล์เป็นก้อนนะคะเอ้ยสำลีเป็นก้อนนะคะ บีบแอลกอฮอล์ใส่เทแอลกอฮอล์ใส่แล้วก็บิดให้หมาดใช้สำหรับเช็ดสะดืออันนี้สำลีชุบน้ำอุ่นนะคะสำหรับเช็ดตาให้ลูกก่อนใช้ก็คือบีบน้ำออกให้ หมาดก่อนนะคะไม่ใช่เช็ดทั้งเปียกๆแบบนั้นเนาะแบบนี้แล้วค่อยหยิบ เช็ดตาให้ลูกนะคะแล้วก็อันนี้ oil ใช้สำหรับเช็ดกรณีที่มีไขเนาะแต่ถ้าไขไม่เยอะก็ไม่เป็นไรถ้าไขเยอะนะใช้ oil เช็ดให้นะคะ อันนี้สบู่ที่ใช้อาบน้ำนะคะจะเป็นสบู่เหลวหรือสบู่ก้อนก็ได้ตามที่ เขาให้เรามานะคะแต่ว่าบางคนจะแพ้บางยี่ห้อเพราะฉะนั้นใช้แล้วก็สังเกตลูกด้วยนะคะเขาบอกว่าการอาบน้ำเด็กนะคะนอกจากจะเป็นการทำความสะอาดร่างกายเหมือนเราอาบน้ำทั่วไปแล้วยังเป็นการตรวจร่างกายให้ลูกเราด้วยว่ามีความผิดปกติอะไรไหมใช่ไหมคะบางทีเอาลูกห่อไว้เป็นไงคะมีมดมีแมงมากัดหรือมีอะไรไปต่อยลูกเราก็จะเห็นใช่ไหมคะหรือมีรอยข่วนมีอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นอีกอย่างหนึ่งข้อสุดท้ายก็คือเป็นการกระตุ้นให้ระบบการไหลเวียนเลือดได้ดีนะคะแล้วก็เป็นการนวดจริงๆเคยได้ยินไหมที่ว่าสปาเด็กนวดเด็กค่ะจริงๆก็ไม่ใช่นวดมากมายอะไรเพียงแต่ว่าเราลูบไล้ตามร่างกายเขาเวลาเราอาบน้ำก็จะเป็นการลูบไล้ด้วยจริงไหมคะแต่วิธีการนวดเด็กมันจะมีอีกแบบหนึ่งคุณแม่ยุคนี้เป็นไงทุกคนมีไอทีเนี่ยเยอะแยะไปเปิดดูได้เลยนะคะเขาจะมีวิธีการนวดให้เนาะเป็นการกระตุ้นพัฒนาการได้ดีด้วยเพราะอันนี้เวลาเราอาบน้ำเราก็จะนวดไปด้วยจริงไหมคะยิ่งศีรษะอะไรเงี้ยเวลาอาบใช่ไหมคะก็จะได้ประโยชน์ทั้ง3อย่างเนาะทีนี้มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ นี้พาเด็กน้อยมาเลยค่ะพรีเซนเตอร์เรา
ผมดกมาก
ผมดกเด็กสมัยนี้ผมดกดกขึ้นอยู่กับอาหารการกินแน่เลย
อืม อืม
เวลาจะอาบน้ำให้ลูกนะคะคุณแม่ก็ถอดเสื้อผ้าออกให้หมดถอดเฉพาะผ้าห่อตัวเด็กนะคะผืนเดียวเนาะอันนี้ถอดมาเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเด็กเยี่ยวเด็กถ่ายเนาะถ้าเด็กเยี่ยวก็เปลี่ยนผ้าให้ใหม่ให้เธอใหม่นะคะถ้าเด็กถ่ายก็คือต้องเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนเพราะเราไปลงอ่างมันก็จะสกปรกเนาะคุณแม่เวลาห่อตัว ลูกนะคะเห็นไหมคะผ้าเราเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะพับชายผ้าลงมาประมาณ1/3ผืนนะคะแล้วก็วางเด็กคอเด็กตรงขอบผ้านะคะตรงนี้เด็กก็ ถ้านอนหงายจะล้มเสร็จแล้วก็จับแขนลงข้างลำตัวดึงชายผ้ามาพันตัวเด็กแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ดึงผ้าลงเห็นไหมคะแนบแขนไว้ข้างลำตัว แล้วก็พันมาแล้วก็พับชายขึ้นมานิดนึงแบบนี้
อืม
เสร็จแล้วพอโดนแล้วก็ม้วนหางมาแบบนี้นะคะ
อ๋อ
เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เตรียม เช็ดตาได้นะคะก่อนอื่นก็เหมือนเราเป็นไงคะก่อนจะอาบน้ำเราก็ล้างหน้าล้างตาแปรงฟันใช่ไหมคะเด็กก็คือเช็ดตาก่อนนะคะ
วายตื่นแล้วเหรอลูก
ที่อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เช็ดตาก่อนให้เรียบร้อยเวลาเช็ดตานะคะคุณแม่ให้เช็ดจากหัวตาไปหางตาแบบนี้ค่ะ จับตรงริมนะคะไม่ให้โดนตรงก้อนเนาะเช็ดจากหัวตาไปหางตาปาดไปเลยส่วนใหญ่ก็ไม่มีขี้ตาอะไรเนาะคุณพ่อเราก็ทิ้งไปเลยนะคะแล้วก็อีกก้อนถ้าไม่สะอาดใช้ก้อนที่2ได้นะคะ อันนี้ก็จะเช็ดจากหัวตามาหาตาอันนี้เด็กยังไม่มีการติดเชื้ออะไรเห็นไหมคะตาก็จะสะอาดเนาะเสร็จแล้วคือเช็ดหน้าเช็ดหน้าก็คือใช้ผ้าชุบน้ำนี่แหละค่ะบีบให้หมาดนะคะแล้วก็พันมือเนาะคุณแม่พันรอบมือเลยนะคะแล้วก็เช็ดตาหน้าให้ลูกตาเราเช็ดแล้วก็คือเช็ดหน้าค่ะ พยาบาลไม่อุ้มเพราะว่าทำมือเดียวเราจะไม่ถนัดวางเด็กไว้แบบนี้โอเคกว่าเนาะ กลับอีกด้านหนึ่งเลยก็ได้ค่ะเช็ดหน้าค่ะแค่นี้ ต่อไปก็เสร็จแล้วนะคะต่อไปก็คือการสระผมเวลาเอาลูกสระผมนะคะให้อุ้มเข้าข้างที่ไม่ถนัดถนัดขวาใช้มือขวาสระเนาะอุ้มเข้าด้านซ้ายเอาเข้าด้านข้างอุ้มเป็นท่าฟุตบอลนะคะมือโอบที่ตัวเหล็กแล้วก็ เห็นไหมคะ ข้อมือเราจะรองรับที่ต้นคอเขานะคะนิ้วโป้งกับนิ้วกลางปิดหูไว้นะคะนิ้วชี้รองรับศีรษะในพวกที่บางเด็กบางคนไงคะคออ่อนเนาะแล้วก็เด็กร้องไห้อยู่แล้วค่ะเป็นเรื่องธรรมชาติของเด็กเนาะที่จะถูกน้ำจะร้องนะคะเอาผ้าชุบน้ำเปียกๆไม่ต้องบิดนะคะคุณแม่เปียกๆชุบไปเลยค่ะจะได้เปียกได้เร็วถ้าเราบิดเป็นไงคะมันจะเปียกช้ากว่าจะเสร็จก็จะใช้เวลานานทำให้เด็กหนาวได้เนาะ นิดนึงลูกนิดนึงจ้ะ
หน้าแดงเลย
แล้วก็ ใช้สบู่ นวดเห็นไหมคะ ก็จะเป็น ถ้าคราบไม่เยอะสระครั้งเดียวก็ออกหมดแล้วถ้าคราบเยอะอาจจะมีติดนิดหน่อยอาจจะใช้หวีให้เขาหรือไม่ก็สระไป 2-3 ครั้งคราบพวกเลือดต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็จะออกเองเนาะค่ะแค่นี้เสร็จแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำเห็นไหมคะเช็ดให้เขาเลยค่ะ เหมือนเราสระผมที่ร้านเลยเห็นไหมต้องตะแคงเช็ดออกให้หมดข้างล่างก็พยายามเช็ดให้เขาแค่นั้นเองนะคะ เปียกๆเช็ดเลยค่ะ
ลืมตา
โอ้ยร้องจังเลยหนูน้อย
ลืมตาเลย
ร้องจนเสียงแหบเลยนะเนี่ยโอ้ย เสร็จแล้วฟองออกหมดแล้วเราก็ เอาวางลงนะคะ ใช้ผ้าผืนเดิมที่ห่อเขาอยู่นี่แหละนะคะ คลี่ผ้าออกแล้วก็เอามาเช็ดผมให้แห้งนะคะเห็นไหมเวลาผมเปียกเป็นยังไงคะรีบแบนติดกับหนังศีรษะไปเลยใช่ไหมคะแต่ถ้าเช็ดให้แห้งแล้วจะฟูไปเลยนะคะใช้โทษนะลูก จะ
สบาย
ถ้าเช็ดไม่แห้งเป็นไงคะเด็กก็จะไม่สบายได้เป็นหวัดได้เนาะเหมือนเราอาบน้ำสระผมเสร็จแล้วไม่เช็ดถ้าตรงไหนเปียกเราก็ย้ายที่นะคะโอ้ยพอแล้วลูกพอแล้ว ผมดกดำ จ้ะ
หนักเท่าไหร่
ลูกเตียงหนึ่งหนักเท่าไหร่เหรอ3,000 กว่าอยู่เด้ จ้ะ
คนละไซส์กับที่บ้านเลย
พอแห้งแล้วเห็นไหมคะฟูเลยแบบนี้แสดงว่าผมแห้งเนาะจ้ะ เสร็จแล้วทีนี้สระผมเสร็จแล้วก็คืออาบน้ำเลยเนาะเวลาอาบน้ำคือเอาลงอ่างได้เลยแต่ว่าก่อนจะเอาเด็กลงอ่างเอามือแตะน้ำนะคะมาสัมผัสที่ตัวเขาให้เขารู้ว่าเขาจะโดนอะไรนะคะแล้วก็ช้อนศีรษะขึ้น มือข้างที่เราไม่ถนัดนะคะข้อมืออยู่ตรงคอเด็กเห็นไหมคะ มือเรามาล็อกตรงไหล่เขาทีนี้จับขึ้นอย่างเงี้ยยังไงเขาดิ้นยังไงก็ไม่หลุดเห็นไหมคะข้อมืออยู่เวลาลูกลงอ่างเอาลงไปเลยนะคะข้อมือเราอยู่ตรงขอบอ่างนะคะถ้าต่ำกว่าขอบอ่างปุ๊บ
ข้างที่ถนัดหรือไม่ถนัดนะคะ
อืม
ข้างไม่ถนัดค่ะข้างถนัดคือขวามือเนาะเสร็จแล้วก็ฟิกไว้อย่างนี้เนาะกำไว้อย่างนี้เลยนะคะทีนี้ถ้าเขาถีบเขาดิ้นเราก็พยุงไปตามนี้เนาะบางคนก็จะดิ้นทีนี้เห็นไหมข้อมือเราจะอยู่ตรงขอบอ่างพอดีนะคะคุณแม่ถ้าต่ำกว่าขอบอ่างปุ๊บศีรษะก็จะโผล่ได้ถ้าเขาดิ้นเขายืนอย่างเงี้ยแล้วก็พยุงตัวเข้าไปเลยนะคะไม่ต้องฝืนเขาเนาะเอาผ้าชุบน้ำตื่นละตื่นละร้องเอ้ยร้องดีจังค่ะชุบให้เปียกเสร็จแล้วก็ใช้สบู่
ยังนอนอยู่เลย
ถูตัวนะคะ
อยากอาบ
ถูตัวลำคอมาตรงขาหนีบนะคะไปที่ขาสองข้างนะคะ เด็กก็ไม่ได้สกปรกอะไรมากมายแล้วก็ล้างธรรมดาค่ะแค่นี้นะคะ แล้วก็ ล้างสบู่ออกตรงมือกับแขนเนี่ยล้างแล้วก็คือต้องจุ่มทันทีเพราะว่าบางทีเด็กจะเอามือมาป้ายตาป้ายปากได้เนาะถ้าป้ายตาก็คือสบู่จะเข้าตาเด็กนะคะ แขนแล้วก็มือพอถูมือเสร็จก็จุ่มเลยค่ะ จ้า
โอ้โหเหนื่อยเลย
แล้วก็ล้าง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วร้องไห้จนเสียงแหบเสียงแห้ง
เดี๋ยวมืออีกข้างหนึ่ง โอ้ย
ถูแขนถูแขน
ถูมือถูมือล้างเสร็จก็คือจุ่มเลยจ้า ถ้ามีไข่เราก็อาบเสร็จแล้วเราก็เช็ดเนาะ เห็นไหมล้างตัวเสร็จแล้วก็มืออีกข้างนึงค่ะข้างที่ถนัดกลับมา อกเด็กจะอยู่ที่ข้อมือเราเห็นไหมคะข้อมือเราก็วางที่ขอบอ่างเห็นไหมจ้ะ จะเริ่มเงียบแล้วบางคนก็จะ ไม่เงียบเลยเงียบยังหนูเงียบยัง ว่าถ้าข้อมือเราต่ำกว่าขอบอ่างเมื่อไหร่หน้าเขาจะโดนขอบอ่างนะคะถ้าเขาจะยืนเราก็พยุงตัวเขาขึ้นไปเลยแล้วก็เอาสบู่มาล้างตัวค่ะ เด็กไม่ชอบนอนหงายเห็นไหมพอนอนคว่ำเป็นไงเงียบเลย
อืม
ก็ลูบมาที่ลำตัวแล้วก็ก้นแล้วก็ไปที่ขาแค่นี้ค่ะแล้วก็ผ้าเปียกๆค่ะคุณแม่เช็ดทำความสะอาดให้เลย เสร็จแล้วนะคะ
เงียบเลย
เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะทีนี้
ชอบท่านี้เหรอครับ
อืม
จับขอบอ่างไหมเนี่ย บางคนก็จับขอบอ่างแล้วก็เอามือค่ะจับที่ตูดค่ะออกมา แล้วก็วางแล้วก็ทีนี้ก็เช็ดตัวค่ะเอาผ้าผืนเดิมนะคะรีบเช็ดตัวให้แห้งนะคะ หนูเก็บอ่างเลยค่ะหนูเก็บอ่างเลย จ้ะ เช็ดให้แห้งแล้วก็จะได้ใส่เสื้อผ้านะคะก็เอาผ้าผืนใหม่ปูเลยนะคะ เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วพับผ้ามานิดนึงเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เช็ดผ้าให้ด้วย เสร็จแล้วเราให้เช็ดสะดือเนาะใส่เสื้อผ้าให้เขาเสร็จก็เช็ดสะดือเขาจะหนานะคะ ผ้านุ่มนะ เช็ดให้แห้งแห้งยังหนูแห้งแล้ว
กำผ้าไว้
ดึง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 คนนี้มีไข่เดี๋ยวจะเช็ดไข่ให้ดูนะคะเห็นไหมไข่ตรงรักแร้นะคะรักแร้หรือฝ่ามือจ้ะก็ใช้ออยล์เช็ด
ไข่ตรง
นิดนึงจ้ะนะ ใจเย็นๆลูกใจเย็น จ้ะ เวลาใส่เสื้อเด็ก
อืม
เนี่ยเอามือใส่ที่แขนเสื้อเลยก่อนเห็นไหมมือเราอยู่ข้างในแล้วก็จับมือเด็กไว้แล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้นะคะจะใส่ง่ายกว่าถ้าเราใส่แบบจับแขนเด็กแล้วยัดใส่แขนเสื้อน่ะเด็กบางทีเขากางนิ้วเลยไงคะเกะกะทำให้ใส่ยากเนาะจ้ะเพราะฉะนั้นวิธีทำก็คือให้ทำแบบนี้นะคะ ดึงข้างบนเข้ามาเลยค่ะค่อยๆดึงมาเลยทีนี้เสื้อผ้าเด็กนะคะมันจะเป็นเชือกผูกข้างหลังเป็นส่วนใหญ่เราไม่ต้องผูกนะคะเพราะมันจะเป็นปมเด็กนอนทับจะทำให้เป็นรอยกดแดงได้จ้ะก็คือจัดให้เป็นระเบียบแค่นั้นเองค่ะแล้วทีนี้ก่อนจะนุ่งกางเกงก็คือเช็ดสะดือนะคะสะดือจะมี2แบบนะคะสะดือแห้งกับสะดือเปียกคนนี้สะดือเปียกนะคะเพราะเพิ่งคลอดมาเมื่อวานเห็นไหมมันจะเป็นเจลเจลเหนียวเหนียวแบบนี้สะดือแห้งหมายถึงมันจะแห้งแข็งๆแล้วนะคะอันนี้ยังเปียกอยู่เปียกเช็ดจากข้างบนลงข้างล่างถ้าแห้งเช็ดจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ จ้ะ ก็แอลกอฮอล์
สะดุ้งเหรอลูกสะดุ้งสะดุ้งครับ
บิดให้หนาหน่อยเนาะให้หนาหน่อย จ้ะ เช็ดทีละอัน จากสะดือตรงปลายตัดตรงนี้เห็นไหมคะจากข้างบนมาถึงปลายตัดถ้าจับตรงเชือกนี่แหละค่ะเช็ดตรงปลายตัดให้สะอาดก่อน
จับมือเหรอคะ มัน
ค่ะตอนนี้เพิ่งเปียกอยู่
ไม่ใช่ถังขยะนะนี่
เสร็จแล้วก็เช็ดจากบนลงล่างนะคะ มันจะยังเปียก
ไม่ต้องแหย่เข้าไปใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นร่องก็แหย่ได้ค่ะแหย่ตรงไหนตรงนี้มันจะเป็นร่องเห็นไหมคะคุณแม่
เขาจะไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่ค่ะมันจะเหมือนพวกผมพวกนี้นะคะมันเป็นคือมันจะเป็นเนาะไม่เจ็บอะไร ไม่มีเส้นประสาทตรงนี้เช็ดจนกว่าจะสะอาดคนไหนที่เพิ่งคลอดใหม่ๆอะค่ะมันยังไม่มีคราบไม่มีอะไรเช็ดแค่นี้ก็สะอาดละแล้วก็เช็ดอีกสักก้อนนึงก็ได้ค่ะเสร็จแล้วก็อันสุดท้ายก็คือ วนออกด้านนอกเนาะ เช็ดจากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะเสร็จแล้วถ้าสำลีมันสะอาดอยู่แล้วก็เช็ดรอบนอกอย่างนี้เลยค่ะแค่นี้เสร็จแล้วนะคะก็ใส่กางเกงก็เป็นอันเสร็จพิธีทีนี้ถ้าลูกคนไหนใส่ถุงมือถุงเท้ามาคุณแม่ถอดเสร็จแล้วอย่าวางไว้กับผ้าที่เราใส่มาใส่กระเป๋าเสื้อแม่ไว้เพราะว่าพอเราถอดเสร็จอันไหนที่เปื้อนแล้วเราก็จะเก็บทิ้งให้นะคะอันนี้ก็นุ่งธรรมดา เรียบร้อยอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วอ๋อลืมไปคนนี้มีไข่เนาะเดี๋ยวจะเช็ดไข่ให้เห็นไหมคะคนนี้ถ้างั้นหนูถอดจากเสื้อนิดนึงไม่ร้องไม่ร้องจ้ะเห็นไหมคะ
ทำไมไข่ไปอยู่รักแร้อะคะ
เอา ฮะมันก็มีได้ทุกที่อะค่ะที่อาบแล้วแต่
เอาอย่างจ้ะ
อันสำลี
อ๋อมันยังมันอับ
อันนี้ก็ได้เอาใส่ออย จ้ะ แล้วแต่บางคนก็ทั้งตัวเลยคลอดมาเนาะ ใส่ออยเอ้ยออยพี่อยู่นี่
กำลังจะถามว่าอ้อยอะไรนั้น
เอออะไรนะ ออยมาเช็ด ก็เช็ด ถ้ามีเยอะก็เช็ดเยอะหน่อยเนาะ
มันจะออกอยู่ใช่ไหม
ถ้าไม่เยอะมากค่ะออกค่ะออยเช็ดถ้าไม่เยอะมากนิดๆหน่อยๆก็อาบน้ำ 2-3 ครั้งก็หมดไปแล้วค่ะไม่ใช้ออยก็ได้ถ้าไม่มีไม่หมด ขอดูหน่อยขอดูหน่อยใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อ
ถ้าเป็นที่หน้านี้ก็เช็ดได้อยู่ใช่ไหม
ที่ไหนคะ
ที่หน้าที่อะไร
เยอะไหมเราเช็ดหน้าก็ออกแล้วได้ค่ะใช้ออยเช็ดได้ค่ะ
ที่มัน
ไหมลูกข้างนี้ไม่มีนะคะเห็นไหมมีนิดเดียวไม่เป็นไร มีข้างเดียวมีข้างเดียว
นี่ถุงเท้าหล่น
จ้าเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เหลืออีกข้าง
เสร็จแล้วทีนี้ก็ห่อเด็กเหมือนเดิมแล้วก็เอาไป ดูดนมได้ เอาเป็นหาพ่อหาแม่ได้จ้ะเสร็จแล้ว เหมือนเดิม
อืม